เงยมันมืด แล้วกูก็ขึ้นมาอยู่บน ที่มันเป็นเป็นที่อะไรวะ มันมัน กูจะไม่กระโดดตกใช่ไหม ตรงนี้แม่งมืดไปตรงใกล้ๆไฟดีกว่าไอ้เหี้ย กูเอา ไอ้พี่พี่ยังไม่ลงมา มึงไม่ต้องขนาดนะ โอ้ เอาบันไดตั้งไว้นี้เลย มึงไม่ต้องมาไม่ต้องมาเลย นี่นี่มึงอยู่นี่นี่อยู่เลยไม่ต้องมาไม่ต้องมา เขาพี่ว่าป้าวะ กูจะถือไฟไว้ โอ้โหว่าจะไม่มีช่องว่ากูตกไปเลยนะ มันกูเจอบ้าน เขาอยู่กันสองคนสาม มันกูอยากอยู่กับเขานะแต่ว่า เขาคงไม่ให้กูอยู่เลยแหละ เฮ้ยเฮ้ยเขาเขาอยู่ด้วยได้ไหม เฮ้ยฮัลโหลอยู่ด้วยได้ไหม อยู่ด้วยได้ไหม เขาจะให้กูอยู่ไหมเหอะ เขาเล่นในคอมเหรอ โอ้เขาเล่นในคอม เขาอยู่ด้วยได้ไหม กูจะกระโดดเข้าไปแล้วนะ เขาไม่ให้กูอยู่ แน่ๆเลย ทำไมเขาต้องมาสร้างบ้านกันตรงนี้ด้วย อยู่ด้วยแป๊บนึงได้ไหม สักแป๊บนึงก็โอเค เสียเสียไอ้พี่ จะไม่ตกไปใช่ไหมเสียเสียกับตก เฮ้ย โอ้จะกระโดดรถไปทำไม ดูฟังมันกันโอ้ยตรงนั้นมีไฟเขียว นั่นนี่ตรงนั้น นี่นี่บันไดเราตั้งไว้ SCP จ้า เห็นไหม โอ้ยกดนั่งกดนั่งมันชอบอะไร ไม่ไม่มันสีขาว อยากลงแล้ว ขอเข้าไปหน่อยได้ไหมโอ้โหอยู่กันหลายคนมากหนึ่งสองสามสี่คนเลยอะ โอ้ขออยู่ด้วยได้ไหม จะไปป่วนเขาคอยดู โอ้ เขาสร้างสวยมากเลย อยู่ด้วยได้ไหม ขออย่างนี้ตกไปเจอ SCP แล้ว โอ้ยอีห่าตกใจ โอ้ย SCP มาจากไหน SCP เหยียบหัวใครวะ สองกับเนี่ย SCP ตกไปตายแล้ว ไม่บ้านใคร เออเขาสร้างทำนะสวยดี เออดีเนาะ เออเดี๋ยวกูจะขโมยไปแล้วเขาไปทำ